ไงไปซักให้ก็
เมียครับ
ให้เมียซัก
ครับ
นี่
แต่ว่าท่านมีเมียกับแม่นะครับ
อ๋อเฮียชิบหายเลย
ครับ
ถ้าเมียหรือแม่ดูคลิปนี้นะครับ
หายเร็วครับ
ต่อไปก็อย่าซักผ้าให้ ให้มันซักเอง
เฮ็ดจั่งใดแม่ผมจังได้เบิ่งนี่ครับ
เออมีเนี่ย ในเบิ้งเนี่ย
แต่พ่อผมเบิ่งนะ
ฮะ
พ่อผมเบิ่งนำเลย
อ๋อ เป็นทหารต้องเป็นทุกอย่าง
ครับ
เออ ว่าบ่เป็นมันก็เป็นอยู่ดีเห็นบ่ล่ะคนเฮา
มันเป็นอยู่นี่แหละครับ
เออ
ยังว่าเฮ็ดเฮ็ดเบิดอยู่นี่
เอออยู่นี่แหละ มีหยังอีกฝากบอกแม่บ้าง เอา
เอ่อ ต่อไปนี้สิเฮ็ดทุกอย่างเองแหละครับไป เฮ็ดเป็นเบิดแล้วครับ
สัญญาต่อหน้าครู
ครับ
สัญญา
สัญญาครับ
เออ แม่ฟังไว้นะครับ
เมื่อผมฝากบอกแม่ผมครับ
เอาฝากบอกแม่ดิ ต่อไปผมจะซักผ้าเองแล้ว
ครับ ต่อไปผมจะฟังความแม่ครับ
ฟังความแม่
ครับ
เดี๋ยวต้องซักผ้าเองด้วย
ซักผ้าไม่รู้ครับ
เฮ้ย
แต่ว่า
ต้องต้องซักต้องเปลี่ยนบ้างซักให้แม่บ้าง
ต้องเปลี่ยนซักให้แม่บ้างครับ
ผมจะซักให้แม่
ผมจะซักให้แม่ครับ
ซักให้เมีย เอา
ไม่ครับ
ซักให้เมียด้วย
<laughs> ซักให้ยังครับ
ซักเอาห้าเขาว่างๆเดี๋ยว
ซักให้ลูกครับ
เออซักให้ลูกก็ได้
ครับ
เฮ้ยต้องเมียด้วยดิ
อย่าซักเองครับ
โอ้ ขี้กากเลย